ถ้าดอกอย่างนี้นะติดลูกง่ายดอกมันสมบูรณ์ก้านสมบูรณ์
จริง แข็งแรง ดอก ก้านมันยาวแข็งแรง
ฮะก้านแข็งแรง
ยาวอ้วนเลยฮะ
ถ้าเป็นดอกออกมาปั๊บเป็นดอกเงี้ยไม่เหลือหรอก
อ่ะไม่เหลืออ๋อ
อืม
อันนี้ เนี่ยไอ้ก้านนี่ห้อยๆอย่างเงี้ยมีส่วนสำคัญมากเลยนะ
อืม โอ้โหชั้นหนึ่งเลย
ชั้นหนึ่งเลยนะอ๋อ
นะเพราะธรรมดาเนี่ยมันจะออกมาประมาณสัก เซนเดียวแล้วก็ออกออกดอกเลย
อ่าอ่า
อันนี้ ไม่ใช่อย่างนี้กิ่งเดียวนะทุกกิ่งนะ
ใช่นี่ ทุกกิ่ง
อืมดูได้เลย
แล้วแล้วมันติดเป็นกระจะกระจะเนี่ยไม่ไม่ถี่เกินไปด้วยใช่ไหม
อย่างเงี้ย ทำง่ายเพราะอะไร
อ่า
มันไม่เป็นกระจุก
ไม่เป็นกระจุก เนี่ยเนี่ยขอโทษนะเปียกเนี่ยไล่ไล่นี่เปียกดูดิไล่แต่โคนไปยันปลายเนี่ยแล้ว
อืม เป็นปลายเลย
แล้วเนี่ยมันติดเป็นระยะระยะระยะโอ้โหเหมาะมันจะกระเรียงไว้ให้เลยนะ
โอ้โหมันสามารถแบบอะ ธรรมดาจะออกเป็นกระจุกแล้วโอ้โหต้องเขี่ยทิ้งตัดทิ้งอีกแต่งทิ้งอีก
อ่าอ่า อ่า
อย่างเงี้ยไม่รู้จะแต่งทิ้งหรือเปล่าอ่ะต้องดูลูกก่อน
อ่าใช่
อ่าเพราะว่ามันมันออกเป็นระยะให้เราเลยอ่ะทุกกิ่งเลยเนี่ย
อ่าอ่าอย่างกิ่งนี้ก็ทอดเป็นระยะสวยเลยมั้งเนี่ยโอ้โหเนี่ยทอดเป็นระยะ
อ่า อ่าเป็นระยะระยะเลยนะ
กิ่งนี้ทอดเป็นระยะมันมันได้มันได้ระยะสวยจริงๆอันเนี้ย
ไม่ต้องปัดดอกไม่ต้องแต่งอะไรเลยเนี่ย
เนื้อมันมันแบบจัดไว้แบบวางไว้อย่างสวยงามเลยนะ
อืมอาจารย์วางเป็นระบบเลย
<laughs> ดูความยาวนะ
ความยาวของของของก้านของดอก
นี่ เป็นเป็นคืบเลยนะเนี่ย
ครับ
เออ แล้วดูดิเรียงสวยงามมาก
แต่ดูทั้งทั้งต้นนะฮะไม่ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะกิ่งอย่างนี้เขาก็ออกนะถือว่าไม่เก๊นะเนี่ยเนี่ยดูอ่ะแล้วก็ถ่ายลมถ่ายลม
อ่าเนี่ย
เนี่ยถ่ายลมเลยเนี่ยดูถ่ายลมลมมาแฝงเนี่ย
ลม ลม ลมแฝงพัดวิวเลย
ดูดู ดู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 เลยต้นริมนอกๆอ่ะที่ทำทุเรียนผ่านมานะที่เขาผมไม่เคยเจาะเจอแบบก้านยาวก้านใหญ่ดอกแบบนี้
อ่า
และข้อสำคัญที่สุดคือลมน่ะมหาศาลเลยทีเนี้ยแต่ดอกปกติ
ดอกก็ยังอยู่ไม่ร่วง
ดอกยังดูไม่ร่วงเนี่ยชอบประทับใจตรงนี้ เพราะธรรมดาป่าเนี้ย
อ่า
ใบผมจะแทบจะไม่มีแล้ว
<laughs> ถ้าใบลมแรงขนาดนี้ด้วยใบเผลอๆหลุดร่วงหมดแล้วใช่ไหม
เออนั่นนะเพราะดูดิคนต้นเลยไปหลักฐานได้เลย ให้เขามาดูให้เขามาดูตอนนี้ก็มีคนมาเริ่มมาดูเยอะแล้วนะ
ครับผม
ทำไมดอกไม่ร่วง
อ่าฮะ
บอกผมก็เนี่ยมัดไปนะ
อ่าอ่า
มันอยู่เอง
<laughs> มันอยู่เอง คือต้นเขาอะแข็งแรงเขาก็อยากมีลูกอยากสืบพันธุ์ของเขา
<laughs> อืม ครับ
สวัสดีครับพี่เป๊ก
ครับสวัสดีครับสวัสดีเลย
วันนี้ มาเยี่ยมเยมาเยี่ยมอีกแล้ว
วันนี้คนที่แสคนที่สามฮะ
<laughs> วันที่สามแล้ววันนี้เรามากันเดือนมกรานะวันนี้วันที่สามมกรา
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
วันนี้โหมาแล้ว
ชื่นใจไหม
รู้สึก ชื่นใจมาแล้วรู้สึกเออมีความสุขนะ ผมอยากมาหาเฮเป๊กทุกเดือนเลยแหละเนี่ย <laughs> เออวันนี้เนี่ยเออมาติดตามความคืบหน้าเนาะ
โอ้โห ครับ
วันนี้เนี่ยผมมาหาเฮเป๊กแต่เดือนพฤศจิกาเห็น
อืม
ดอกเริ่มออก
ครับ
เป็นตุ่มน้อยๆแล้วก็มาลุ้นกันว่าเอ๊ะมันจะไปต่อยังไงพอเดือนธันวาแล้วก็มาดูกันเมื่อต้นเดือนธันวาโอ้ดอกเริ่มโตขึ้นพอวันนี้มาต้นเดือนมกราโอ้ประทับใจสุดๆเลยเฮีย
อืม
อธิบายหน่อยดิมันคือระดับไหนแล้วสวยงามขนาดไหนเนี่ยต้องให้เจ้าของพูดแล้ว
ที่ทำทุเรียนผ่านมานะที่เขาผมไม่เคยเจาะเจอแบบก้านยาวก้านใหญ่ดอกแบบนี้ และข้อสำคัญที่สุดคือ ลมน่ะ มหาศาลเลยทีเนี้ยแต่ดอกปกติ
ลมถึงจะลมมาแรงพัดไปพัดซ้ายพัดขวายังไงดอกก็ยังอยู่ไม่ร่วง
เออ ดอกยังดูไม่ร่วงเนี่ยชอบประทับใจตรงนี้ เพราะธรรมดาป่าเนี้ย
อ่า
ใบผมจะแทบจะไม่มีแล้ว
<laughs> ถ้าใบลมแรงขนาดนี้ด้วยใบเผลอๆหลุดร่วงหมดแล้วใช่ไหม
เออนั่นนะเพราะดูดิคนต้นเลยไปหลักฐานได้เลย
อ่า
อืม
เนี่ยดูใบยังเต็มต้นที่สำคัญอ่ะดอกเต็มต้นก่อนแล้วกัน
ครับ
แต่ใบก็อยู่เต็มต้นด้วย
อืมเนี่ย
แสดงว่าต้นแข็งแรงสมบูรณ์ใช่ไหมเฮีย
ผมคิดว่างั้นนะ
อ่า
คิดว่าเขาสมบูรณ์มากเลยที่ประทังลมได้อะ
อ่า
ขนาดมัดเชือกนะมัดเชือกบางคนก็มัดเชือก ไปดูนะ ใบหายหมดดอกหายหมด
<laughs>
แต่สวนเราก็ไม่ได้คุยนะเพราะว่า
เออ
มันยังอยู่ครบอย่างนี้ถือว่าโอเคนะ
อืมถือว่ามันดีมากอะนะเออ
อืมเนี่ยประทับใจตรงที่ที่ว่ามันโดนลม แล้วก็ยังอยู่ครบ
อ่า
เดี๋ยวถ้ามีลูก แล้วลูกมันอยู่ครบอย่างนี้ยิ่งประทับใจหนักเลยอ่ะ
เออสุดยอดเลย <laughs> สุดยอดเลย
น่าสุดยอดแล้วเนี่ย อืม
เออ
ทีเนี้ยสามารถ ให้เขามาดูให้เขามาดูตอนนี้ก็มีคนมาเริ่มมาดูเยอะแล้วนะ
ครับผม
ทำไมดอกไม่ร่วง
อ่าฮะ
บอกผมก็เนี่ยมัดไปนะ
อ่าอ่า
มันอยู่เอง
<laughs> มันอยู่เอง คือต้นเขาอะแข็งแรงเขาก็อยากมีลูกอยากสืบพันธุ์ของเขา
<laughs> อืม ครับ อืม
<laughs> อ่าตอนนี้ ที่ที่ที่อันเนี้ยผลงานเชิงประจักษ์ด้วยสายตา อยากให้เฮียเปียกเล่าให้ฟังหน่อยเฮ้ยมันมันมันมีข้อดีข้อเด่นยังไงไอ้ดอกจุดเนี้ย มันติดกระจะก้านมันยาวหรือมันอะไรยังไงเฮียเปียกเล่าให้ฟังในฐานะผู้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 ทำงานจริง
ถ้าดอกอย่างนี้นะ
อืม
ปัญหาติดลูกง่าย
อืมเพราะอะไรมันดอกมันแข็งแรง
ดอกมันสมบูรณ์ก้านสมบูรณ์
ดอกมัน ก้านมันยาวแข็งแรง
ฮะก้านแข็งแรง
ยาวอ้วนเลยฮะ
ถ้าเป็นดอกออกมาปั๊บเป็นดอกเงี้ยไม่เหลือหรอก
อ่ะไม่เหลืออ๋ออันนี้
อืม
เนี่ยไอ้ก้านนี่ห้อยๆอย่างเงี้ยมีส่วนสำคัญมากเลยนะ
อืม โอ้โหชั้นหนึ่งเลย
ชั้นหนึ่งเลยนะอ๋อ
นะเพราะธรรมดาเนี่ยมันจะออกมาประมาณสัก เซนเดียวแล้วก็ออกออกดอกเลย
อ่าอ่า
อันนี้ ไม่ใช่อย่างนี้กิ่งเดียวนะทุกกิ่งนะ
อ่านี่ ทุกกิ่ง
ดูได้เลย
แล้วแล้วมันติดเป็นกระจะกระจะเนี่ยไม่ไม่ถี่เกินไปด้วยใช่ไหม
อย่างเงี้ยทำง่ายเพราะอะไร
อ่า
มันไม่เป็นกระจุก
ไม่เป็นกระจุก เนี่ยเนี่ยขอโทษนะเปียกเนี่ยไล่ไล่เนี่ยเปียกดูดิไล่แต่โคนไปยันปลายเนี่ยแล้ว
อืม เป็นปลายเลย
แล้วเนี่ยมันติดเป็นระยะระยะระยะโอ้โหเหมาะมันจะกระเรียงไว้ให้เลยนะ
โอ้โหมันสามารถแบบอะ ธรรมดาจะออกเป็นกระจุกแล้วโอ้โหต้องเขี่ยทิ้งตัดทิ้งอีกแต่งทิ้งอีก
อ่าอ่า อ่า
อย่างเงี้ยไม่รู้จะแต่งทิ้งหรือเปล่าอ่ะต้องดูลูกก่อน
อ่าใช่
อ่าเพราะว่ามันมันออกเป็นระยะให้เราเลยอ่ะทุกกิ่งเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะอย่างกิ่งนี้ก็ทอดเป็นระยะสวยเลยมั้งเนี่ยโอ้โหเนี่ยทอดเป็นระยะ
อ่า อ่าเป็นระยะระยะเลย
กิ่งนี้ทอดเป็นระยะ มันมันได้มันได้ระยะสวยจริงๆอันเนี้ย
เนี่ยปัญหามาอยู่ตรงนี้แหละว่ะ มันชัวร์ตรงนี้แหละ เพราะธรรมดา
<laughs>
แหมผมไม่ได้ไปถ่ายรูปที่เขาเขาออกเป็นกระจุกเลยอ่ะ
อ่าอ่า
โอ้โห อย่างนั้นกูจะแต่งไงวะ ต้องรอมันมันร่วงก่อนแล้วเหลือน้อยๆหน่อยถึงจะแต่งได้
<laughs> นี่เฮียลด ค่าแรงหรือขั้นตอนการทำงานไปเยอะเลยนะโดยที่ไม่ต้องมาแต่งทิ้งเนี่ย
อ่าไม่ต้องแต่งนี่ยังไม่ได้แต่งเลยนะ
นี่ไม่แต่งเลยนะนี่นี่คือธรรมชาติของมันเลยนะ
อืม ธรรมชาติของมันเลย
ก้านยาวแล้วเนี่ยไอเนี่ยรุ่นนี้อธิบายเนี่ยผมไม่ใช่เซียนทุเรียนเนี่ยรุ่นนี้มันถึงรุ่นไหนแล้วนี่ฮะ
ถ้าต้นนี้เป็นรุ่นแรก
รุ่นรุ่นแรกเลย
ไอ้รุ่นสอง
รุ่นสองนะ
รุ่นรุ่นแรกอยู่นี่
อ๋อโอ้นี่ดูรุ่นแรกรุ่นแรกนี่เขาเรียกอะไรเนี่ยอธิบายหน่อย
อืม อันนี้หางแย่มั้ง
หางแย้แล้วใช่ไหม
อืม
โอ้โหนี่เดือนมกราเรามีหางแย้แล้วถ้ารุ่นแรกนี่จะเก็บได้เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ครับ ไม่เมษาพฤษภาละ
เมษานี่มีสิทธิ์ลุ้นแล้วใช่ไหม
มีสิทธิ์ลุ้นแหละ
มีสิทธิ์ลุ้นที่จะเก็บได้แล้ว
ครับอืม
โอ้ถ้าได้เมษานี่ราคาดีเลยนะ
อืม
อ่า
แต่โดยมากทุเรียนอ่ะมันจะไปไปจบที่พฤษภาซะเยอะ
อ่า
อืม
แต่อย่างเงี้ยถ้าดูพื้นรวมๆที่ในจันทบุรีด้วยกันน่ะ ของเฮียเปียกถือว่าออกอยู่ในประมาณไหนออกกลางๆหรือออกก่อนเขาหรือยังไง
ไอ้ตรงนี้ตอบไม่ได้พี่เพราะว่าเราไม่เคยไปดูสวนใครเลย
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืมไม่รู้ก็อาจจะมีลูกบางบางสวนมีลูกแล้วก็ได้
อ่าอ่าแต่เราก็ไม่แต่ว่าถ้าในเดือนมกราด้วยกันเนี้ยมองไปเนี่ยมีดอกทุกต้นแล้วแล้วดอกอยู่ในประมาณนี้รุ่นนี้รุ่นนี้เนี่ยอันเนี้ยอ่าคาดการณ์ว่าโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวได้ประมาณเดือนธันเอ้ยเดือนเมษาไหม
เออเราก็ไม่รู้ไง เมษาไปปลาย
เมษาไปปลายๆเงี้ย
ครับ
ไอ้นี้ก็ถือว่าสำหรับทุเรียนก็ถือว่าไม่ช้าใช่ไหม
ไม่ช้าไม่ไม่ช้าแต่นี่มาอยู่กับการบำรุงปุ๋ยกับบำฉีดยาด้วย
เออ อ่า
ว่า ปุ๋ยถึงไม่ถึง
อ่า
ถ้าปุ๋ยถึงมันก็ออกตามกำหนดเรา
ครับ
ถ้าปุ๋ยไม่ถึงก็มันอาจจะล่าช้าไปอีกก็ได้
ครับ
ดินฟ้าอากาศไม่แน่นอน
อ่า
ปีนี้ทำทุเรียนยากมาก
ใช่ปีนี้ยากจริงเพราะอากาศมีเปลี่ยนแปลงสูงมาก
อากาศนะแม่ง คืนเย็นกลางวันร้อนมีลมต่างหาก
มีลมหะนี่คือ ในในในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยสภาวะการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายรูปแบบ
ครับ
แต่เฮียเปียกแสดงฝีมือให้เห็นแล้วว่าทำดอกได้ทั้งหมดทุกแปลงที่เปียกดูแลอยู่ทั้งหมดในกี่แปลงเนี่ย
เออว่า A B C D F G มันขี่แปลงมันมันเยอะ
เยอะมาก <laughs> เอาเอาว่าเยอะแล้วกันเป็นหลักหลายร้อยไร่กันเลย
อืม
<laughs> ก็ทั้งหมดเนี่ยผลงานก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมเพราะไปตามดูทุกแปลง
ใช่ใช่เหมือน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 กันแทบแทบทุกแปลงเลย
เหมือนเหมือนเหมือนกัน ถ้าทุกแปลงเลย
เออจะเหมือนอย่างนี้หมดเลยมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยฮะดอกมันจะห่าง
เลย อ่า
นะมันมันนี่ผมว่าเป็นที่ปุ๋ยมากฝานะเพราะว่าธรรมดาที่ทำมาทุกปีมันออกเป็นกระจุก
อ่า อ่า
แล้วทำลำบาก
อ่าแสดงว่าปุ๋ยเนี่ยเออ มาเรามาดูปุ๋ยกันดีกว่า เฮียเฮียเปียกนะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ KingFarmer เนี่ยต่อเนื่องกันมายาวนานเกือบปีแล้วนะ ตั้งแต่ประมาณเมษาพฤษภา
ไป หลังจากผลผลิตปีแล้วอ่ะ
ประมาณช่วง
กี่เดือนอ่ะหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณ
ก่อนก่อนผลผลิตดีเพราะว่าใส่สูตรสูตรสูตรตัวเคเพื่อให้ลูกโตอ่ะ
อืม ครับอืม
อ่าก่อนก่อนเก็บผล
ครับครับเอออันนั้นอ่ะช่วงนั้นลูกไม่โตลูกไม่ได้กิโล
อ่าอันนั้นอันนั้น อ่า
เลยเสี่ยงใส่เลย
เสี่ยงใส่เลยจนลูกโตได้ขนาดเลย
อืม ครับ
ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดประมาณเมษาหรือพฤษภาเนี่ยเอาไปใส่ประมาณนี้แหละ
คิดว่านะ
อ่าประมาณนั้นเพราะ
อืมไม่ค่อยได้จำด้วย
อ่าเพราะเราคุยกันตั้งแต่เริ่มคุยตั้งแต่ประมาณกุมภาเริ่มคุยกัน
ครับ
อ่าเริ่มคุยกันแล้ว ประมาณมีนาหรือเมษาเนี่ยเริ่มเอามาใส่แล้วลูกโตหลังจากนั้นก็เลยต่อเนื่องเชื่อถือกันมาตลอดเลย
น่าเชื่อถือก็มาเลย
ตอนนี้ เฮียเปียกเนี่ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ KingFarmer มาเนี่ยตั้งแต่สูตรใช้ให้ลูกโตแล้วเกิดความมั่นใจเกิดความเชื่อถือแล้วหลังจากนั้นก็เอาสูตรบำรุงต้นเข้ามาใส่อีก
ครับ
อ่าหลังการเก็บเกี่ยวแล้วก็มาสูตรบำรุงดอกให้ให้ออกผล
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยเฮียเปียกใส่เนี่ย รอบต้นเนี่ยทีแรกผมเห็นมาครั้งที่แรกผมเห็นใส่รอบรอบใน
เออเราโคนแค่นี้ก่อนแล้วแล้วปล่อยน้ำเข้าโคน
อ่าแล้ว แล้วปล่อยน้ำเข้าโคนให้มันไหลออกอ่ะ
ให้มันไหล แล้วตอนนี้มันใส่รอบพุ่ม
รอบนี้นี่
แนวแนวพุ่ม
รอบรอบใหม่นี้เฮียเปียกใส่รอบพุ่ม
อ่าแล้วก็ผมบิดน้ำออกไปเพื่อที่จะให้มันละลาย
อ่า
รอบพุ่ม
อ่าบิดบิดน้ำเนี่ยละลายรอบพุ่มตอนนี้ก็มีหลักฐานนะเนาะ
ครับเนี่ย
มี มีปุ๋ยเนี่ย
อ่าเห็นเลยฮะ
อยู่อยู่เต็มรอบตรงพุ่มเลย
ครับ
อันนี้แสดงว่าปุ๋ยเนี่ยเป็น เรียกว่า หลักอย่างหนึ่งที่ทำให้
อืมใช่ใช่
ผลผลิต ผลผลิตดีในปีนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่แล้วก็เสริมด้วยชีวพันธุ์ของอาจารย์
ครับ
เพราะเห็นผมเฮียเปียกเห็นใช้ทุกรายการเลยไม่ว่าจะไบโอฟลาเวอร์คีเทคลากัวไบโออินเซกใช้หมดเลย <laughs> ที่ทำให้เรียกว่ามันมีผลผลิตดีใช่ไหม
ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูลูกอีกทีหนึ่งถ้าลูกติดแล้วสวยไม่มีปัญหาอะไรโอ้โหที่
สุดยอด
สุดยอดแล้ว
<laughs> กกันนี้เปียกถ้ารุ่น
อืม
เฮียเปียกถ้ารุ่นต่อไปเนี่ยก็ต้องเดินปุ๋ยให้ดี
ครับ
เดินยาให้ดีแล้วถึงเป้าถึงเส้นชัยแน่นอน
ตอนนี้ต้องให้อาจารย์หรือนายกนะส่งปุ๋ยมาให้ผมต่อเนื่อง
ครับ
อ่า
อ่าไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวอาจารย์กับท่านนายกคงวางแผนกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะผมมีหน้าที่ปฏิบัติที่จำไม่ค่อยได้
นี่ <laughs> เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวพาผมชมต้นอื่นๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามีต้นเดียว
โอ้โห เนี่ยทุเรียนนี่มีหลายรุ่นครับ
อ่า
อืมเนี่ยมันมีหลายรุ่นเลย ปีนี้จะคนเก็บต้องเป็นด้วยคนตัด
อ่าเพราะมันต้องต้องเก็บไหนเลยอ่ะไปเราไปยืนดูใกล้ๆกันหน่อย
ฮะอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาก็ออกนะถือว่าไม่เก๊นะ
ไม่เกินนะ
อืมครับ
เฮ้ย เฮเปียกดูดิเนี่ยโหเป็นระยะที่สวยมากเลยนะ
ครับ
ต่อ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 เนี่ย
เนี่ยก็ต่อต่อทุกอย่างเลย
ต่อต่อ อ่าแล้วมีทุกกิ่งก้านเลย
เนี่ยเนี่ยดูอ่ะแล้วก็ถ่ายลมถ่ายลม
อ่าเนี่ย
เนี่ยถ่ายลมเลยเนี่ยดูถ่ายลมลมมาแฝงเนี่ย
ลม ลม ลมแฝงพัดวิวเลย
ดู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 เลยต้นริมนอกๆอ่ะ
อ่า อ่าเนี่ยเราไปดูริมนอกกันไป
อ่าเนี่ยดูดูดูลมอ่ะ
อ่า
ดูดูใส่ปุ๋ยฮะ
เนี่ยนะปุ๋ยรอบวงเลยเนี่ย
อืม
เฮเปียกนี่ วางเลือกทำได้ดีมากเลย
เนี่ยธรรมดาโดนลมเงี้ยนะ จะไม่มี ไม่มีดอกไอ้ไม่ไม่มีใบให้เห็นเท่าไหร่นะ
อ่าแต่นี่ใบยังอยู่เหนียวแน่นเลย
ใช้ได้นะ
แข็งแรงดีนะโอ้
เออยัง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูลมมาเดี๋ยวโหปิ้วเลย
นี่นี่นี่ดูกล้องมาดูถ่ายนี่ลมกำลังโยกอยู่นะเนี่ยเฮียเปี๊ยกมายืนตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อืม เนี่ย เดี๋ยวลมโยกน้อยแล้วดูดูดูยิ่งยาวยิ่งเนี่ยดูดูฮะ
นี่เลย ดู ดูดูดูความยาวนะ
ความยาวของของของก้านของดอก
นี่ เป็นเป็นคืบเลยนะเนี่ย
ครับ
เออ แล้วดูดิเรียงสวยงามมาก
และดูทั้งทั้งต้นนะฮะไม่ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะกิ่ง
ถ้ามองขึ้นไปเนี่ยกระจะหมดเลยนะ
อืม
เออ
เนี่ยดูเลยเลยครับเนี่ย มัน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 แถวอย่างอะเราเอามาผูกไว้แหละ
เออ <laughs> สวยทุกต้นเนี่ยเฮียเปี๊ยกมาดูดูดูต้นนี้ดูโหเลี้ยงเลี้ยงสวยมากแล้ว
อืม
แจ่มมากเลย โอ้สุดยอดเนี่ยเดี๋ยวถ่ายถ่ายมุมบนขึ้นหน่อย
เนี่ยฮะมันเป็นอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องปัดดอกไม่ต้องแต่งอะไรเลยเนี่ย
เนื้อมันมันแบบจัดไว้แบบวางไว้อย่างสวยงามเลยนะ
อืมอาจารย์วางเป็นระบบเลย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงอื่นต่อขอบคุณมากเฮียเปี๊ยกเดี๋ยวไปดูแปลงอื่นต่อกัน
ครับ ครับ